ใบกับช้อนจะชงอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่สามย่านเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาร้านก๋วยจั๊บน้ำใสในเล็กอ้วนเจ้านี้ดังมากอยู่ที่เยาวราชนะคนไปกินที่เยาวราชต้องต่อคิวเป็นร้อยร้อยคิวแต่ไม่ต้องคุณผู้ชมมานี่เลยมาที่นี่เลยไม่ต้องต่อคิวค่ะอันนี้ชามเท่าไหร่อ่ะลูก หกสิบบาทค่ะคุณผู้ชม อือหือรสชาติเหมือน original ก็คือเจ้าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขามีสาขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาขายที่เยาวราชเป็นรถเข็น ตรงตลาดเก่าถ้าคุณผู้ชมไม่อยากไปเข้าคิว เป็นร้อยมานั่งนี้เลยเย็นๆมีโต๊ะนั่งสะดวกสบายรถจอดหน้าบ้านได้ด้วยแต่วันนี้เนี่ย หมูกรอบก็อร่อยมากคุณแม่อยากจะใส่พริกเยอะๆใส่พริกเยอะๆลงไปเลยเพราะว่าอยากกินจะกินเผ็ดๆอยากกินเผ็ดๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาก็ใส่ลงไปเลยค่ะเทลงไปเลยค่ะหนูเอาถ้วยนี้ออกไป ถ้วยออกไป นี่ค่ะ คุณแม่อยากกินอยากกินแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปให้หมดเลยอืมสะใจคุณแม่ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะสะใจคุณแม่อ่ะยกออกไปจะเธอขอน้ำแกงมาจานหนึ่ง น้ำแกงมาซดถ้วยหนึ่งลูกรักอันนี้ร้อยหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ ก๋วยจั๊บ นี่ค่ะสะใจคุณแม่ นี่ขนาดหวยจะออกแล้วเขายังมาเล่ขายนะ เนี่ยหวยจะออกแล้วยังมีคนมาเล่ขายลอตเตอรี่ กี่ใบ ลดเท่าไหร่ ไม่เอา ถือขายของขึ้นราคางี้เดี๋ยวเรียกตำรวจจับลอตเตอรี่เขาให้ขายแปดสิบ สิบใบแปดร้อยจะช่วยซื้อนี่จะมาขายพันแปดพันเจ็ด เดี๋ยวฉันเรียกตำรวจจับนะเธอเข้าใจหรือเปล่า อืม ขายข้างหลังข้างนู่นเลย คืองวดนี้คุณแม่ซื้อไปแล้วสามร้อยยี่สิบสองใบ สามร้อยยี่สิบสองใบที่แม่ซื้อก็คือแปดสิบบาท เอาขอน้ำแกงถ้วยหนึ่งลูก อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากหมูกรอบที่นี่อร่อยมากแล้วลิ้นเขาเนี่ยจะอร่อยมากคุณผู้ชมลิ้นเขาเนี่ยอร่อยมาก อืม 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 มา ตั้งในลูกลง นี่ค่ะ เอาน้ำแกงมาซด น้ำแกงของเขาเปล่าๆว่าอร่อยไหม อืมอร่อยมาก เดี๋ยวคุณแม่จะทำอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะมา ชงอันนี้กันค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เข้าไปในเพจข่าวโหดของแม่เลย มีลิงก์นะคะแม่แปะลิงก์ไว้อยู่ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยใบละแปดสิบบาท คุณแม่ซื้อมาสามร้อยยี่สิบสองใบ งวดนี้อ่ะรอลุ้นถูกรางวัลที่หนึ่งประเดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคุณแม่ก็จะจะแจก ชาไทย ขายให้ในราคาจากห้าร้อยไม่ขายขายร้อยหนึ่งเดี๋ยวลุ้นบ่ายสามโมงอ่ะ ลุ้นบ่ายสามโมงคุณผู้ชม งวดนี้ซื้อไปสามร้อยยี่สิบสองใบค่ะใบละแปดสิบบาท แล้วก็ของเขาของหงทองนี่เขาดี ก็คือว่าเราอ่ะ ถูกปุ๊บอ่ะเขาจะโอนเงินมาให้เราภายในหนึ่งชั่วโมง โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล ของแม่ลีน่านี่ถูกทุกงวด เดี๋ยวงวดนี้ถ้าถูกนะ แม่ก็จะเอาชาไทยนะ ตอบแทนคุณผู้ชมนะ ในราคาซองละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจากห้าร้อยเหลือหนึ่งร้อยแล้วส่งให้ฟรีทั่วทั่วประเทศเลยนะ รอลุ้นกันว่าแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าแม่ซื้อไปแล้วสามร้อยยี่สิบสองใบ อันนี้นะคะคือ Slim Drink Fiber ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา Slim Drink Fiber กล่องละห้าร้อยไม่ขายเราขายสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะเราผลิตออกมาล้านกว่ากล่องเราขายหมดแล้วเราผลิตล็อตสองแล้วคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอดลีน่า ดอท แก๊งไลน์มีแอดค่ะนะคะเดี๋ยวจะอันนี้อันนี้เราชงในน้ำเย็นจะเดิมอย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณผู้ชมจะเทใส่น้ำแข็งแบบนี้เลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อุ้ยดูสิน่ารับประทานมาก สีสันสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากๆ ส่วนอันนี้นะคะคุณแม่จะมาส่งอันนี้คือ Slim Drink Thai Tea ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อร่อยมากๆ คือจริงๆแนะนำให้ชงกับน้ำร้อนมันจะอร่อยมันจะหอมแต่ว่าน้ำเย็นเนี่ยเราออกมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกหรอกเราก็ชงกับน้ำธรรมดานี่แหละค่ะคุณผู้ชม นะคะแต่ถ้าเราใส่แก้วเช็คอ่ะมันจะละลายเร็วแต่ก็เอาเอาที่เราสะดวกนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นี่ใส่ลงไป นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็คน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  อร่อยที่สุดได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะชาไทยสลิมดิ้งไทยที ห่อหนึ่งห้าร้อยเราไม่ขายอ่ะเราขายเพียงแค่สองร้อย ห่อละสองร้อยแล้วส่งฟรีด้วยนะ ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะลอตเตอรี่ออกอ่ะถ้าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะแม่ขายให้ห่อละร้อยอ่ะเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู ห่อละร้อยแล้วส่งฟรีทั่วประเทศไทย จากราคาห้าร้อยไม่ขายขายแค่ร้อยเดียวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง เพราะงวดนี้ซื้อไปแล้วสามร้อยยี่สิบสองใบ ในราคาแปดสิบบาท <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากขายดีมากสินค้าเราเพิ่งผลิตเสร็จวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็ ตอนนี้ ส่งทุกวันเลยวันละหมื่นบ้าน ที่ผ่านมานี่ส่งไปแล้วสองแสนบ้านคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมากๆมีแต่คนสั่งซ้ำแล้วก็คนซื้อของเราไปขาย เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนแล้วเราส่งออกไปทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ชม มาเลเซียก็สั่งจากเราอังกฤษก็สั่งจากเรานะคะแล้วก็ไต้หวันญี่ปุ่นสิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ซื้อของเราไปขาย เขมรพม่าลาวซื้อของเราไปขายหมดค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากขายดีมากนี่ค่ะ อันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมซื้อสิบห่อนะคะมันจะตกพันห้า มันจะตกพันห้าค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิคะ น่ารับประทานมากอร่อย หวานเย็นชื่นใจนี่ค่ะคุณผู้ชมอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมดูเลย นี่ค่ะ เจ้านี้อ่ะขายอยู่เยาวราชอ่ะปกติอ่ะ แม่จะให้ลูกน้องไปซื้อซื้อทีอ่ะมารีวิวอ่ะคุณผู้ชมซื้อทีอ่ะสามสิบถุง มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะที่เยาวราชแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเยาวราชอ่ะเพราะว่าเยาวราชอ่ะคนมันไปกันเยอะต้องไปเข้าคิวทีกินอะไรก็เข้าคิวเป็นร้อยมันน่ารำคาญก็มาที่นี่ที่นี่มันสะดวกสบายมีจอดรถหน้าบ้านได้ด้วยนะก๋วยจั๊บน้ำใสในเล็กหรือวงเล็บอ้วนน่ะก็คือเจ้าเดียวกับรถเข็นตรงตลาดเก่านั่นแหละเจ้าเดียวกันเจ้าของเดียวกันสูตรเดียวกันเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิงไฟเบอร์ค่ะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีเราขายส่ง เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยคนอื่นขายห้าร้อยเก้าสิบเราขายสองร้อย คนอื่นใส่ห้าซองเราใส่สิบซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อเป็นสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆคุณผู้ชมรับประทานก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงมันจะดีต่อล้างลำไส้นะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang แล้วมี at l e e n a g a n g ค่ะ at leena gang ค่ะ นะคะส่วนอันนี้นะคะ อร่อยมากคุณผู้ชมนี่นี่นี่ สลิมลิงไทยที อร่อยมาก ห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายเป็นสองร้อยห้าห้าห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้า ซื้อของเราไปขายลงทุนพันห้าขายหมดได้ห้าพันกำไรสามพันห้า นะคะ เราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนเราส่งออกไปทั่วโลกคุณผู้ชมซื้อของเราไปขายได้ไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนที่เข้ามาหลอกลวงแม่ค้าออนไลน์ให้ลงทุนจองของเป็นล้านๆไม่ต้องลงทุนพันห้าขายหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ ดานายแดงนาคดาว TikTok ซื้อของแม่ไปขายตอนนี้ซื้อไปกับแม่นี่หลายแสนละ เขาซื้อไปขายเขาขายดีมากเขาไปขายลงใน TikTok เบิกลงตะกร้า ทำได้หมดเพราะเราขายส่งนะคะห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยห้าห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าเองห่อหนึ่งมีสิบซองซองในสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อแล้วเราใส่สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นโกจิเบอรี่ชาเขียวทับทับทิมอะเซโรราเชอรี่เจียวกู้หลานเมล็ดองุ่นแล้วก็ผงบิวเบอรี่ เป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายบำรุงสายตาบำรุงหัวใจบำรุงผิวทำให้ผิวเราสวยนะคะแล้วก็ละลายไขมัน รับประทานหนึ่งเดือนนะคะซื้อสิบห่อพันห้าเนี่ยมันก็ชงอันนี้ได้ร้อยแก้วรับประทานหนึ่งเดือน ซื้อไปขายนะคะสนใจโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ค่ะ ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะ